ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านราฎร์พัฒนา ตำบลโลจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส มีผู้ใหญ่คู่บ้าน ผสมผสานเกษตรอินทรีย์ ชาวประชารู้รักสามัคคี สุขภาพดีตามปรัชญาพอเพียง บ้านราฎร์พัฒนา มีพื้นที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ไร่ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา ด้านทิศใต้และทิศตะวันตกจะเป็นพื้นที่ราบสูง โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศตะวันตกติดกับบ้านเขาสามสิบ ตำบลโลจูด ทิศตะวันออกติดกับบ้านนูโรตำบลโลจูด ทิศใต้ติดกับบ้านบุเกตา ตำบลโลจูด ทิศเหนือติดกับบ้านผ่านศึก ตำบลคอเลาะ ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก ประชากรนับถือศาสนาอิสลาม จำนวน สี่ร้อยสิบเจ็ด คน นับถือศาสนาพุทธ จำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน
สวัสดีครับ ผมนายมัตวิเดราเมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า บ้านราชพัฒนาตำบลละจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส เรียนคณะกรรมการ ตรวจประเมินหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นตามโครงการ ส่งเสริมวิธี แบบประชาธิปไตยครับ
ประชาชนมีความปรองดองสมานฉันท์และความสามัคคีกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติดบ้านราชพัฒนา การดำเนินงานได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติดบ้านราชพัฒนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนรู้และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดให้โทษและให้สามารถหาวิธีการปฏิเสธหลีกเลี่ยงยาเสพติดให้โทษทุกชนิดได้ ประโยชน์ของกิจกรรมทำให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการให้ความรู้ความเข้าใจและสร้างกระแสนิยมในการป้องกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษทุกชนิดได้ ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในสิทธิหน้าที่และหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมคัดเลือกคณะกรรมการ To be Number One ระดับหมู่บ้าน การดำเนินงานได้จัดกิจกรรมคัดเลือกคณะกรรมการ To be Number One ระดับหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดเลือกคณะกรรมการและเพื่อการดำเนินงานโครงการอย่าง มีประสิทธิภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายและหน่วยงานในพื้นที่ในการเป็นที่ปรึกษาการดำเนินงาน ประโยชน์ของกิจกรรมเพื่อรับผิดชอบร่วมกันสอดส่องดูแลรณรงค์การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งและรับเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับกับปัญหายาเสพติดของประชาชน ผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้านมีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ กิจกรรมการสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่มเสี่ยงและเฝ้าระวังยาเสพติดบ้านราชพัฒนา การดำเนินงานได้จัดกิจกรรมการสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่มเสี่ยงและเฝ้าระวังยาเสพติดบ้านราชพัฒนาเพื่อรณรงค์สร้างกระแสปลุกจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้เครือข่ายผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการ To be Number One ระดับหมู่บ้านรวมกับกองกำลังในพื้นที่ ประโยชน์ของกิจกรรม หนึ่ง สร้างทักษะในการจัดการอารมณ์และสร้างทักษะในการปฏิเสธยาเสพติด สอง สร้างการรับรู้คุณค่าของตนเอง สาม สร้างทักษะในการแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจ ส่วนราชการภาคประชาสังคมภาคเอกชน มีส่วนร่วมในการสนับสนุนทรัพยากรด้านต่างๆ กิจกรรมการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ การดำเนินงานจัดกิจกรรมชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติด้วยการเซ็นบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานกองกำลังในพื้นที่ ประโยชน์ของกิจกรรมลดระดับปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนให้ปรากฏผลชัดเจนเป็นรูปธรรมต่อการลดผู้เสพเพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนี้ หนึ่ง ด้านสาธารณสุข กิจกรรมโครงการป้องกันและต่อต้านยาเสพติดบ้านราชพัฒนา การดำเนินงานโครงการป้องกันและต่อต้านยาเสพติดบ้านราชพัฒนาเพื่อตรวจสอบสารเสพติด ยาเสพติดในร่างกายประชาชนกลุ่มเสี่ยงและเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของสารเสพติดในหมู่บ้าน ประโยชน์ของกิจกรรมเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาสุขภาพกายและจิตใจที่เกิดจากการติดยาเสพติดของประชาชน สอง ด้านสังคมและวัฒนธรรม กิจกรรมโครงการกีฬาพื้นบ้านและกีฬาสากลพหุวัฒนธรรมต้านภัยยาเสพติด การดำเนินงานได้จัดโครงการกีฬาพื้นบ้านและกีฬาสากลต้านภัยยาเสพติดเพื่อให้ประชาชนเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพห่างไกลยาเสพติดและเพื่อให้ประชาชนและคณะกรรมการเป็นแกนนำในการพัฒนาร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประโยชน์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญการออกกำลังกายโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ สอง ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด สาม เพื่อให้ประชาชนมีความรักความสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สาม ด้านเศรษฐกิจ กิจกรรมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานได้ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และยังสามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน ประโยชน์ของกิจกรรมประชาชนได้รับประทานผักที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนและปลอดภัยจากสารพิษช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา สี่ ด้านอื่นๆ กิจกรรมโครงการแม่ลูกผูกพันรู้ทันปัญหายาเสพติดบ้านนี้มีผลผู้คนรักกัน การดำเนินงานโครงการแม่ลูกผูกพันรู้ทันปัญหายาเสพติดบ้านนี้มีผลผู้คนรักกัน ได้ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อการดำเนินชีวิต อย่างพอเพียงพอประมาณและพึ่งพาตนเองได้ ประโยชน์ของกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความตระหนักในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติร่วมไปถึงสร้างความสามัคคีแก่ประชาชน